สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องการเตรียมตัวไปสมัครงาน วันนี้จะเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆนะคะ ซึ่งที่มาพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าช่วงนี้มีคนมาหางานเยอะมากๆ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ว่าจากการที่ได้มีส่วนคัดเลือกจากใบสมัคร หรือจากเรซูเม่ที่ที่ผู้สมัครส่งมา แล้วก็ได้เป็นผู้เข้าร่วมสัมภาษณ์ ซึ่งอันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ให้เพื่อนๆและทุกๆคนได้ฟังนะคะสำหรับคนที่จะไปสมัครงาน ว่าแล้วก็อันนี้คือไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นตำแหน่งอะไร ก็คือเป็นภาพรวมก่อนนะคะ ซึ่งหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะพูดก็คือหัวข้อเตรียมตัวไปสมัครงานอย่างไรให้ได้งานแน่ๆ ผู้สัมภาษณ์งานประทับใจรับเราไว้ทำงาน จะเป็นหัวข้อนี้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยอ๋อนิดนึงค่ะก็คือส่วนดวงเดี๋ยวกำลังทำอยู่นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะ น่าจะมีเป็นดวงของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม เป็นดวงประจำราศีนะคะ ก็จะออกคลิปละสามราศี แต่วันนี้เรามาพูดเรื่องของการเตรียมตัวไปสมัครงานก่อนนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยสำหรับคนที่จะหางานทำก็คือหนึ่งเลือกตำแหน่งก่อนค่ะ การเลือกตำแหน่งงานอันนี้สำคัญมากการเลือกตำแหน่งงานที่เราจะทำสิ่งที่เราต้องดูคืออะไรก็คือคุณสมบัติ สิ่งที่เราต้องอ่านก่อนเลยว่าเวลาที่บริษัทที่เขารับสมัครงานนะคะเขาต้องการตำแหน่งงานเนี้ยเขามีรายละเอียดของงานอะไรบ้างเขามีรายละเอียดของงานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในรายละเอียดของงานตรงนี้เนี่ยเขาต้องการเขากำหนดอายุไหมเขาจะกำหนดการศึกษาไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ หรือกำหนดเพศไหมอันนี้เราต้องอ่านให้ละเอียดนะคะอ่านให้ละเอียดมากๆว่าตรงกับเราที่จะไปสมัครไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่อยๆอ่านอ่านอย่างละเอียดแล้วค่อยๆเลือกนะคะ อันที่สองก็คือเมื่อเราเลือกแล้ว อันนี้สมมติเราเลือกแล้ว เราทำเรซูเม่เรซูเม่ที่เราจะทำเนี่ยในรายละเอียดตรงเนี้ยนะคะ จะต้องเขียนไปให้ครบและอย่างประณีตเลยนะคะ ก็คือให้โดดเด่นและน่าสนใจ อันนี้สำคัญมาก อันนี้สำคัญมาก อาจจะเป็นรูปแบบหรือรายละเอียดซึ่งรูปแบบโดยปกติก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าในรายละเอียดของงานเนี่ยจะเขียนไม่เหมือนกัน แต่ละคนที่ส่งมานี่ไม่เหมือนเลยนะคะ เท่าที่เท่าที่อ่านดู เพราะฉะนั้นอันนี้วันนี้จะมาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องมีมันมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือประวัติส่วนตัว อันนี้สำคัญเลยประวัติส่วนตัว ข้อมูลชื่อนามสกุลนะคะ น้ำหนักส่วนสูง และที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนเลยนะคะ คือที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และอีเมล address ถ้ามี ถ้ามี ที่สำคัญคือที่เคยเจอปัญหาก็คือเบอร์โทรศัพท์ เอช อาร์ โทรไปแล้วนะคะ ฝ่ายบุคคลโทรไปแล้ว ปรากฏว่าไม่มีคนรับสาย ไม่มีคนรับสาย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีแบบเบอร์สองเบอร์ มีสองเติมสองเบอร์นะคะ แต่ให้เราไว้เบอร์เดียว แต่ปรากฏว่าไอ้เบอร์ที่ให้เราไว้อะไม่ได้ถือโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้ประจำอะค่ะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากโทรไปแล้ว แล้วไม่มีคนรับสาย อันนี้เสียโอกาสเลยนะคะ ทางฝ่ายบุคคลก็จะนัดคนอื่นต่อไป ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของรูปถ่ายนะคะ รูปถ่าย รูปถ่ายตรงนี้ก็สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเอาให้เป็นสุภาพเลยนะคะ ถ่ายแบบสุภาพ ประเภทแบบเหมือนเราไปเที่ยวแล้วมีแบบยกนิ้วขึ้นมาสู้ๆอะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ขออนุญาตยังไม่ต้องส่งมานะคะ ก็คือให้มันสุภาพ สุภาพเหมาะกับตำแหน่งของงานที่เราสมัคร อาจจะไม่ต้องหน้าตรงเป๊ะก็ได้นะคะ ก็คือแต่แต่งตัวหรือปฏิกิริยาหรือกริยาของเราอะค่ะ ที่ถ่ายรูปนั้นๆ ขอสุภาพนิดนึงนะคะ เรื่องประวัติการศึกษา อันนี้สำคัญค่ะ อันต่อไปเลยนะคะ ประวัติการศึกษา เรื่องของประวัติการศึกษาตรงนี้เนี่ย ต้องเรียงลำดับจากปัจจุบันนะคะ แล้วไล่ลงไปเรื่อยๆ เช่น ตอนเราบอกตอนนี้เราจบปริญญาโท เราก็ไล่ไปเลยค่ะ ปริญญาโท ปริญญาตรี หรือเรียนมาทางด้านปวส ก็บอกเขาว่าเรียนปวส นะคะ หรือได้รับทุนการศึกษาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วถ้าเราได้เกียรตินิยมใส่ลงไปได้นะคะ เราได้เกียรตินิยมเนี่ยใส่ลงไปได้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องของประวัติการศึกษาต้องไล่ลำดับไปแบบนี้ อาจจะไล่ไปถึงมัธยม ประถมอาจจะยังไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่มัธยมก็ ก็ไม่ ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ แต่จะมีก็ไม่ ไม่ผิดนะคะ ได้เหมือนกัน อีกอันนึงที่โดยปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นในเรซูเม่เลยนะคะ แต่อยากให้มีอันนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าจะใช้พิจารณา คือถ้าใครเขียนตรงนี้มาเนี่ย พอเราดูเสร็จเราจะว้าวเลยค่ะ เราว่าเออ คือ คืออันนี้คือสนใจเลยค่ะ ก็คือจุดมุ่งหมายในการทำงานจุดมุ่งหมายในการทำงานตรงนี้เนี่ย ผู้เจ้าของเรซูเม่ค่ะ จะต้องเขียนว่าการที่จะมาสมัครในตำแหน่งนี้เนี่ย เขามีความสนใจ มีความสนใจในตำแหน่งนี้เนี่ย มี มีความสนใจยังไง และมีเป้าหมายในการทำงานของตำแหน่งนั้นๆยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เราจะเห็นเลยว่า เอ้ย ถ้า ถ้าเขียนมาเนี่ย เราจะรู้เลยว่า โอเค เด็กคนนี้เนี่ย หรือคนคนนี้ที่จะมาสมัครงานเนี่ยเฮ้ย เขา เขา เขามีเป้าหมายนะ แล้วเป้าหมายเขาชัดเจนนะคะ เพราะว่าคนที่มีเป้าหมายแล้วเป้าหมายชัดเจนเนี่ย แสดงว่าในการทำงานเนี่ย เขา เขามุ่งมั่นเลยอะค่ะ เขาต้องมุ่งมั่น อันนี้เราตัดสินจาก เราดูจากตรงนี้ก่อนนะคะ อันดับแรก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอเราเห็นตรงว่า เอ้ย มีจุดมุ่งหมายในการทำงานเนี่ย อันนี้คือเรา เราอยากจะเรียกตัวเขามาดูเลยค่ะ เพราะปกติไม่ค่อยเคยเห็นคนเขียนนะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของประสบการณ์การทำงานอ๋อเดี๋ยวกลับไปนิดนึงนะคะเรื่องเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายในการทำงานเนี่ยอันนี้อันนี้อย่าเขียนแบบหลอกๆมานะคะต้องเอาตามจากจากความรู้สึกของเราจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขียนหลอกๆมาเนี่ยหรือเขียนไปลอกเอาใครเข้ามาไปลอก pattern form เข้ามาหรือลอกเป้าหมายคนอื่นเข้ามาเนี่ยพอถึงเวลามาสัมภาษณ์จริงอะค่ะเวลาที่เราคุยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตจริงของคุณนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอาตามจริงๆที่เรารู้สึกเลยนะคะว่าเราจะมาทำงานตำแหน่งเนี้ยเราทำไมถึงสนใจตำแหน่งนี้แล้วเรามีเป้าหมายอะไรกับตำแหน่งนี้ นะคะหรือถ้าจะยาวไปถึงว่าเป้าหมายในในหน้าที่การงานของเราอย่างนี้ก็เขียนได้นะคะอย่างนี้ก็เขียนได้ ต่อไปก็คือเรื่องของประสบการณ์การทำงาน ประสบการณ์การทำงานเนี่ยให้เขียนเป็นช่วงเวลานะคะเป็นช่วงเวลาเลยว่าโอเคตำแหน่งและบริษัทที่เราเคยร่วมงานอันนี้อันนี้ต้องเขียนนะคะเขียนมาเลยว่าตำแหน่งและบริษัทที่เราเคยร่วมงานเนี่ยมีที่ไหนยังไงบ้างในรายละเอียดของงานเนี่ยเขียนลงมาด้วยนะคะในรายละเอียดของงานว่าเราเคยทำตำแหน่งนี้เออเราเคยทำตำแหน่งนี้เราเคยทำหน้าที่หน้าที่ของเราเคยทำอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้แบบเขียนเป็นบรรยายละเอียดนะคะแต่เขียนหัวข้อหลักๆอะค่ะในหน้าที่ของเราที่เราทำไม่ไม่ต้องไปบรรยายรายละเอียดนะคะเขียนหัวข้อหลักๆเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเอ่อเวลาผู้สัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์เขาจะเจาะลึกลงในรายละเอียดเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็โกหกไม่ได้เพราะเดี๋ยวเวลาสัมภาษณ์เขาถามแน่ๆค่ะว่า เราทำตำแหน่งนั้นเราทำยังไงทำอะไรบ้างถึงเราจะโกหกยังไงเนี่ยคนที่สัมภาษณ์เราอะค่ะจะมีส่วนงานส่วนส่วนนั้นๆที่เป็นเจ้าของงานซึ่งเขารู้อยู่แล้วค่ะว่างานตรงเนี้ยโดยปกติทั่วไปแล้วเขาทำกันยังไงเพราะฉะนั้นอย่าไปโกหกนะคะ แล้วก็ที่เราเคยฝึกงานสมมติเด็กที่ยังจบใหม่มากยังไม่มีประสบการณ์เราเคยฝึกงานเราฝึกงานมาเนี่ยเราเอามาเขียนได้เลยนะคะว่าเราเคยฝึกงานที่ไหนบริษัทอะไรทำตำแหน่งอะไรทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่ลงมา แล้วก็ ในลักษณะของสมมุติฝึกงานก็ไม่เคยอีก ถ้าลักษณะที่ไม่เคยฝึกงานมาเลยเนี่ย ยังไงก่อนที่เราจะสมัครตำแหน่งนี้ถ้าสมมติเขาเขียนว่าไม่ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ยังไงเนี่ยให้เราใส่ไปนิดนึงว่าเอ้ยสิ่งที่เรารู้มาว่าในตำแหน่งเนี้ยเขาทำอะไรกันบ้างอันนี้เขียนลักษณะแบบนี้นะคะไม่ใช่เขียนว่าเราทำได้นะคะเขียนว่าสิ่งที่เรารู้มาว่าในตำแหน่งเนี้ยเขาทำอะไรมาบ้างและสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันน่าจะทำกับตำแหน่งนี้ได้ อันนี้เขียนทำให้เขาสนใจไงคะว่าเอ้ยเด็กคนนี้ก็ทำการบ้านมาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับที่จบใหม่เราไม่เคยฝึกงานนะคะถ้าเคยฝึกงานก็เขียนที่ฝึกงานมา เพราะฉะนั้น อันนี้สำคัญมากเหมือนกันในเรื่องของประสบการณ์การทำงานแล้วหรือเด็กจบใหม่หรืออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของถ้าเราเคยไปทำงานเป็นลักษณะของกิจกรรมต่างๆที่เราเคยไปร่วมหรือเป็นโครงการประกวดนู่นนี่นั่นงานอาสางานอะไรตรงนี้ใส่ไปได้นะคะใส่ไปได้ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของทักษะและความสามารถพิเศษ อันนี้ต้องใส่ไปค่ะว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ความสามารถพิเศษโดยทั่วๆไปก็จะเป็นเรื่องของภาษา เรื่องของการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งการขับรถยนต์นะคะ หรือดน- ดนตรีกีฬางานอดิเรกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือใส่ไปได้เลย อีกเรื่องนึงที่ใส่ลงไปได้เหมือนกันค่ะ ห้อยท้ายไปเลยค่ะ รางวัลแห่งความสำเร็จ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราไปเคยไปประกวดอะไรบ้างและได้รางวัลมา เราเคยไปเข้าร่วมโครงการอะไรบ้างนะคะ เข้าร่วมนี่อาจจะไม่มีรางวัลก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีรางวัลเขียนรางวัลลงไป ถ้าไม่มีรางวัลก็บอกว่าเราเคยเข้าร่วมกิจการอะไร กิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ใส่ลงไป ตรงนี้ก็จบในส่วนของเรซูเม่สิ่งที่หลักๆเลยนะคะ ที่ต้องมี แค่นี้ก็ ก็ ก็เยอะ เยอะอยู่นะคะ <laughs> เยอะอยู่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการบอกตัวตนของเรา จริงๆเรซูเม่ที่ดีเนี่ยไม่ควรเกินสองหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ อาจจะสองหน้ากระดาษหรือสามหน้ากระดาษนิดๆก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> สองหน้ากระดาษนิดๆนะคะ แต่ว่าดีที่สุดก็คือพยายามให้อยู่ในสองหน้า แล้วก็ เรซูเม่เนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกไปอันแรกอะค่ะ เป็นเรื่องของการนำเสนอตัวเอง และสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านเรซูเม่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นด่านแรกที่คนจะเลือกเลือกเราเพื่อเรียกมาสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ใส่ใจแล้วก็ตั้งใจในการทำ อย่าก๊อปปี้มาแปะแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วมันไม่ใช่ความจริง อันนี้สำคัญมากนะคะ ต้องเป็นความจริง ทีนี้ต่อไปสมมติเราส่งเรซูเม่ไปละ เขาเรียกเราสัมภาษณ์ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนวันไปสัมภาษณ์ เรารับสายเรียบร้อย โอเค นัดวันตื้อๆๆเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยคือหนึ่งเราต้องทำความรู้จักองค์กรนี้ให้ดี เข้าไปอ่านเลยค่ะ หาเลยค่ะ องค์กรนี้มีเว็บไซต์ไหม เข้าไปหานะคะ องค์กรนี้เขาทำอะไร อยู่ที่ไหน ก่อตั้งมานานแค่ไหน ผู้บริหารคือใคร เป็นลักษณะ เอ่อ เป็นผู้ผลิตไหม หรือเป็นอะไรไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรายละเอียดขององค์กรนี้ทั้งหมดอะค่ะ เพราะว่าถามว่าตรงนี้เขาอาจจะถามหรือไม่ถามเราก็ได้ แต่เราต้องรู้จักก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักอะไรเลย แล้วเราเดินเข้าไปเนี่ย สมมติเดินเข้าไปตายละ ไปชนผู้บริหาร <laughs> เรายังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอันนึงที่พี่เห็นก็คือ ที่เห็นก็คือว่า เอ่อ เวลาที่เราเข้าไปในบริษัทนั้นๆ แล้วเราเจอ เราเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรประมาณนี้ เรายกมือไหว้ได้เลยนะคะ จริงๆไม่ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นเลยว่า เอ้ย ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ยกมือไป ยกมือไหว้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าเรานั่งรออยู่แล้วแบบมีคนเดินเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย เรายกมือไหว้ได้ค่ะ ยิ้มค่ะ สิ่งสำคัญคือยิ้ม สมมติเรานั่งรออยู่นะคะ แล้วมีคนเดินผ่านเรา ก็คือยิ้มสักนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือต้องทำความรู้จักองค์กรนั้นๆนะคะ อย่างที่บอก ต้องรู้ว่าตั้งอยู่ที่ไหน องค์กรนี้ทำอะไร เป็นเจ้าของเป็นใคร นะคะ มีผู้บริหารเป็นใคร ขายอะไร ประมาณนี้ หรือให้บริการอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ที่ที่ควรจะต้องรู้ ถ้ารู้ลึกลงไปว่าลูกค้าใหญ่ๆของเขาเป็นใคร อันนั้นได้ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับองค์กร สิ่งอีกเรื่องนึงที่ที่ ที่จะต้องน่าจะต้องรู้นะคะ ก็คือเรื่องของ เอ่อ บริษัทกำลัง ต้องการอะไร บริษัทกำลังต้องการอะไร อันนี้คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อ ต้องการผู้สมัครคนนี้ค่ะ เขาต้องเขาต้องการอะไรจากลูกจ้างคนนี้ หรือที่เราตำแหน่งที่เราจะไปสมัครเนี่ยค่ะ อันนี้ควรจะต้องรู้ ทีนี้ถามว่าถามว่าบริษัทกำลังต้องการอะไรดูจากไหน ก็คือดูจากรายละเอียด รายละเอียดของงานที่เขาบอกอะค่ะว่าเขารับสมัครตำแหน่งนี้ เขา มีรายละเอียดที่เขาต้องการให้คนคนนี้ไปทำอะไรให้กับบริษัทเขาบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้ศึกษาไปให้ละเอียดนะคะ อย่าแค่อ่านนะ อย่าแค่อ่านว่า เอ้ย อันนี้คือเขาต้องการตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งรายละเอียดเป็นแบบนี้ เข้าไปศึกษาให้ลึกๆเลยค่ะ ถ้าเราอ่านลงไปลึกๆเนี่ย เราจะรู้เลยว่าองค์กรนี้ต้องการอะไรจากตำแหน่งนี้นะคะ ตีความในรายละเอียดที่เขาต้องการให้ได้ นะคะ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ เอ่อ เราคาดหวังอะไรกับงานที่ที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยค่ะ จริงๆมันก็คือเป้าหมายที่เราบอกนั่นแหละ ซึ่งถ้าเรามีเป้าหมายแล้วตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเขียนไม่ได้ยาวมาก เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไปสักนิดหนึ่ง เราเตรียมตัวไปสักนิดหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยเป้าหมายตรงนี้ถ้าเราจะอธิบายให้มันให้มันยาวนิดนึงเนี่ย มันมันคืออะไร แล้วก็ในอนาคต เอ่อเราจะให้อะไรกับองค์กรบ้างเนี่ยอันนี้สำคัญ เราจะให้อะไรกับองค์กรบ้าง ทั้งในตำแหน่งนี้และตำแหน่งในอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวไป แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ บางทีเขาถามเรานะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาที่ทำไมเราถึงมาสมัครที่บริษัทนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเตรียมตัวไปเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเราถึงเราถึงเลือกที่นี่ต้องการที่จะทำงานที่นี่เพราะอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันเพราะปกติเวลาที่ยิงคำถามไปแบบนี้ปุ๊บอึ้งไปพักใหญ่อะเพราะเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมานะคะ <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวมา เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เตรียมตัวมาก่อนเลย จะได้จะได้ไหลลื่นไปเลยค่ะ แต่ว่าเอาจากเอาจากความคิดของเราจริงๆนะคะ เอาจากความคิดของเราจริงๆว่าเรามาที่บริษัทนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเอ่อ เราเรามีความคาดหวังอะไรที่ที่อันนี้เราต้องคาดหวังในลักษณะที่เราเป็นผู้ให้นะไม่ใช่คาดหวังจากที่บริษัทจะให้เรานะเราต้องคาดหวังว่าเรามาอยู่ที่นี่เรามาทำตำแหน่งนี้เนี่ย เรานอกจากเรามีเป้าหมายอันนี้แล้วเราต้องการที่จะให้องค์กรอะไรบ้างเราจะให้อะไรแก่องค์กรบ้างเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งสำคัญและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเราเองอันนี้จะพัฒนาเพื่อองค์กรนี้ยังไงบ้างในอนาคตต่อๆไปอันนี้นะคะ ถึงไม่ไม่ได้ถามแต่ว่าเราอาจจะมีสอดแทรกนำเสนอก็ได้นะตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักตัวเราเองแล้วก็เป้าหมายชีวิตของเราอะค่ะอันนี้คือชีวิตเลยนะไม่ใช่เฉพาะในตำแหน่งนั้นนะคะก็คือเราต้องรู้ว่าเราเป็นใครเราต้องการอะไรเป้าหมายชีวิตในระยะยาวเลยเราต้องการอะไร อันเนี้ยถ้ามีด้วยจะดีเพราะว่าเคยถามแล้วเอ่อบางครั้งขนาดถามในตำแหน่งที่ที่โอเคหน่อยนะคะก็ยังก็ยังตอบไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะดูเลยให้เราเตรียมไปก่อนเลยว่าเฮ้ยให้เรานั่งนึกว่าเนี่ยเรามีเป้าหมายในชีวิตยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาถามแน่ๆค่ะ นะเขาถามแน่ๆที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเตรียมเอกสารให้ครบค่ะอย่าให้ขาด อย่าให้ขาดเลยนะตามที่เขาบอกไว้ว่ามีอะไรบ้างที่ต้องใช้ในการสมัครงานหรือที่เขาไม่ได้บอก ก็พกไปได้นะคะก็พกไปได้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ คือมันจะมองเห็นอันดับแรกเลยบางคนเนี่ยมาสมัครงานปากกายังไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นฝ่ายบุคคลเขาก็จะมองแล้วนะคะว่าเอ้าปากกาก็ยังไม่มีมาหรือบางครั้งเนี่ย เอ่อเอกสารก็มาไม่ครบเดี๋ยวจะส่งตามมาให้ทีหลังอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งมันดูไม่ดีเลยอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นกับเทียบกับไอ้คนที่มาเนี่ย มาแล้วมาแบบครบหมดทุกอย่างเลยบางคนถ่ายเอกสารมาด้วยนะคะทุกอย่างแบบเตรียมพร้อมมาหมดเลยถ่ายมาเกินจากที่ที่เกินเกินกว่าหนึ่งอะค่ะอันนี้คือพร้อมมากอันนี้ก็ฝ่ายบุคคลก็จะเขียนโน้ตลงไปค่ะว่าคนคนนี้แบบพร้อมมากเพราะว่าเขาจะมีคอมเมนต์จากฝ่ายบุคคลที่เขาสัมภาษณ์ด่านแรกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝ่ายบุคคลเขาเขียนตรงนี้เขาก็จะเขียนคอมเมนต์ไปผู้ที่สัมภาษณ์เราก็จะดูว่าเอ้ยอันนี้ฝ่ายบุคคลคอมเมนต์มาว่ายังไงอันนี้เราต้องอ่านอยู่แล้วนะคะในฐานะที่เราสัมภาษณ์ ที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของทัศนคติของเรานะคะทัศนคติของเราอันนี้เนี่ยอยากให้อยากให้ทุกคนรู้เลยว่าเอ่อ ทัศนคติของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่เขาจะมองคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีความสามารถแล้วก็เก่งอ่ะเก่งค่ะเก่งมากเลยเรียนก็เก่งงานก็เก่งแต่ทัศนคติไม่ดี อันเนี้ย บางทีไม่เลือกนะคะบางทีไม่เลือก เพราะว่า เอ่อเรื่องของความรู้ความสามารถเราสอนกันได้ เราฝึกกันได้ หรือไปเรียนเพิ่มเติมได้บริษัทส่งไปเรียนใหม่ได้ส่งไปอบรมได้แต่ทัศนคติเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากในการที่เราที่เราที่เราจะอบรม <laughs> ส่งไปอบรมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะขออนุญาตเลยว่า ไม่ไม่เลือกค่ะ ถ้าเห็นว่าทัศนคติตรงนี้ไม่ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก เรื่องของหรือแม้กระทั่งแบบเวลาที่เอาเรื่องที่ทำงานเก่ามาพูด หรือมาว่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ว่าเยอะนะคะ แต่เรารู้ว่าอันนี้คือคือคือไม่พอใจแล้วล่ะกับที่ทำงานเก่า ซึ่งอันนี้ก็ไม่ดีนะคะ มันจะมันจะแสดงถึงทัศนคติที่ไม่โอเคเลย อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการรู้ลึกรู้จริง รู้ในงานของเรานะคะ อันนี้สำคัญมาก การรู้ในงานของเราเนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอย่าโกหก เพราะเราต้องรู้ลึกรู้จริงในงานของเรา ถ้ายิ่งมีประสบการณ์แล้วเนี่ย ต้องรู้จริงๆนะคะ ต้องรู้จริงๆ หรือถ้าเด็กจบใหม่เนี่ย ก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเราเราเคยทำงานหรือนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปโกหก แต่ว่าถ้าบอกว่าเอ้ยเรารู้จากสิ่งที่เราเรียนมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยอันนี้พูดได้นะคะ แล้วก็บอกเขาไปตรงๆว่าอันนี้เราไม่มีประสบการณ์ แล้วก็ลักษณะของการพูดอะค่ะ การพูดกับผู้สัมภาษณ์อย่าก้มหน้านะคะ สบตา สบตาผู้สัมภาษณ์ อย่าอย่าไปจ้องมากนะคะ สบแล้วก็หลบบ้างอะไรประมาณนี้ ไม่ไม่ใช่จ้องไปจ้องหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การพูดไม่พูดโอ้อวด อย่างที่บอกพูดโกหกไม่ได้อยู่แล้ว หรือพูดโอ้อวดเกินความเป็นจริง อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ อันนี้ก็ไม่ควร กล่าวพาดพิงผู้อื่น แม้กระทั่งไม่ใช่ที่ทำงานเก่า เป็นการลักษณะการกล่าวถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ควรพูดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ที่เราต้องเตรียมตัวไป อันนี้เตรียมตัวไปนะคะ เพื่อวันที่ไปสัมภาษณ์เนี่ย จะได้ลื่นไหล แล้วก็ข้อมูลครบ ข้อมูลครบนะคะ ทีนี้ถึงวันที่ไปสัมภาษณ์จริงๆ วันนี้จะไปสัมภาษณ์จริงๆแล้ว สิ่งสำคัญคือการแต่งตัว อันนี้ต้องเหมาะสม กระโปรงสั้น ฟิต รัดรูป เสื้อคอกว้างอะไรประมาณนี้นะคะ ขออนุญาต อย่าใส่ไปนะคะ เอาให้สุภาพอะค่ะ เอาให้สุภาพนะคะ ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่สูทหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไงขอเป็นสุภาพ ขอเป็นสุภาพ สุภาพก็รู้กันเนาะ <laughs> ว่าว่าอันไหนคือเหมาะสมยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสีสันอย่าให้ฉูดฉาดมากนะ แต่งหน้าไม่ต้องจัดมากนะคะ ที่สำคัญคือรอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มแบบจริงใจนะคะ เราก้าวเข้าไปที่บริษัทที่เราจะไปทำงานเนี่ย ที่สำคัญเลยคือเรายิ้มก่อนเลยค่ะ เปิดไปเจอหน้าประชาสัมพันธ์ที่นั่งอยู่ข้างหน้า ยิ้มให้เขาก่อนเลยค่ะ ยกมือไหว้ก่อนเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทาย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นด่านแรก เป็นด่านแรกที่เราต้องทำ ไม่ใช่เดินมาถึงตุ้ย ยกมือไหว้ก็ไม่ยกมือไหว้ก็เข้ามาก็ถามอะไรเงี้ย ยกมือไหว้ก่อนดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเราเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นอยากให้ทำนะคะ อยากให้ทำ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราแต่งตัวโอเคละ เดินเข้าไปทักทายยิ้ม เสร็จแล้วอีกต่อไปก็คือเรื่องของเวลาที่สัมภาษณ์เหมือนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ เรื่องของทักษะในการทำงาน อันนี้ค่อยๆไล่เรียงให้ดีนะคะ ก็คือที่เราเขียนไปอ่ะ เอาให้ตรงนะ แล้วเวลาที่เราเราเราเล่าเรื่องงานของเราอะค่ะ อย่าเล่าสเปะสปะนะ เล่าให้เป็นเรื่องๆ เล่าให้เป็นเรื่องๆ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็ มีหัวข้อว่าเรื่องนี้แล้วในรายละเอียดมียังไงไปขั้นที่หนึ่งเป็นไงขั้นที่สองเหมือนเราเรานึกถึง flow อะค่ะ flow ของงาน work flow เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำการบ้านไปก่อนแต่อันนี้วันสัมภาษณ์แล้วเนี่ยคือเราเขียนลงไปแล้วแหละแต่เราต้องทำเรียงให้ดีอะค่ะเรียงแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้ดีนะคะให้มันเป็นระบบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้เวลาที่สัมภาษณ์แล้วผู้สัมภาษณ์เกิดความสนใจนะคะแล้วเมื่อกี้อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าเรื่องที่เกี่ยวกับนายจ้างเดิมอันนี้คือห้ามพูดนะคะห้ามพูดในทางที่ไม่ดีนะคะในทางที่ชมชมได้ค่ะแต่ชมอย่าให้มันเวอร์จนแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเวอร์จังถ้าชมแบบชมมากเลยนะเราทำไมถึงออกอะไรประมาณนี้อ๋ออีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของเขาจะถามแน่ๆก็คือว่าทำไมถึงถ้าเกิดคนที่มีประสบการณ์แล้วนะคะทำไมถึงออกจากที่ทำงานเก่าอันนี้ก็เตรียมตัวให้ดีว่าเราจะตอบว่ายังไงนะคะว่าเราจะตอบว่ายังไงว่าทำไมเราถึงออกจากที่ทำงานเก่านะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์คำถามนี้ก็อาจจะยังไม่มีก็จะเป็นเรื่องของการสนใจเป้าหมายในการทำงานอะไรตรงนี้มากกว่าที่ทำไมถึงมาทำที่นี่ทำไมถึงเลือกที่นี่อะไรเนี่ยค่ะแล้วเขาจะตบท้ายด้วยที่ถามว่าตรงนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะมาทำที่บริษัทนี้ซึ่งเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วนะคะที่เราตำตัวเห็นไหมที่เราบอกว่าให้เตรียมตัวค่ะซึ่งตรงนี้มีคำถามแน่ๆค่ะเขาจะถามแน่ๆว่าทำไมถึงได้เลือกที่จะมาที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆก็ไม่คร่าวเนาะก็ละเอียดเหมือนกัน <laughs> ที่บอกให้ฟังว่าตั้งแต่เรื่องของการเลือกนะคะเรื่องของการเลือกบริษัทที่เราจะส่งใบสมัครเรื่องของการเขียนเรซูเม่เรื่องของการเตรียมตัวก่อนไปสัมภาษณ์เรื่องของการวันที่ไปสัมภาษณ์นะคะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะฉะนั้นอันนี้คือสามหลักใหญ่ๆนะคะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะหรือผู้สนใจที่อยากที่อยากเข้ามาชมตรงนี้เพราะว่าอันนี้คือจากประสบการณ์ตรงที่ที่ได้เรียกสัมภาษณ์นะคะที่ได้เรียกสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอให้ผู้ที่มารับชมทุกท่านจงสมหวังในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้วก็มีความเพียรขยันนะคะแล้วก็อดทนเพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะสวัสดีค่ะ